ทำไมคุณควรทำตามเสียงหัวใจ หนทางสู่ชีวิตที่เติมเต็มและเปี่ยมสุข ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงรบกวนจากภายนอก ไม่ว่าจะเป็นความคาดหวังของสังคม คำแนะนำจากคนรอบข้าง ความกดดันจากสื่อ หรือแม้กระทั่งกระแสความนิยมที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา หลายครั้งเรามักจะหลงลืมหรือเพิกเฉยต่อเสียงที่สำคัญที่สุด นั่นคือ เสียงหัวใจของตัวเราเอง เสียงหัวใจไม่ได้หมายถึงอารมณ์ชั่ววูบ แต่คือสัญชาตญาณอันลึกซึ้ง ความปรารถนาที่แท้จริง คุณค่าที่ยึดมั่น และความหลงใหลที่ซ่อนอยู่ในตัวเรา การเลือกที่จะทำตามเสียงหัวใจอาจไม่ใช่เส้นทางที่ง่ายเสมอไป แต่อย่างไรก็ตาม มันคือหนทางที่นำไปสู่ชีวิตที่เติมเต็ม มีความหมาย และเปี่ยมสุขอย่างแท้จริง ทำไมคุณควรทำตามเสียงหัวใจ เหตุผลที่สำคัญยิ่งกว่าความสำเร็จภายนอก การเลือกที่จะทำตามเสียงหัวใจมีประโยชน์มหาศาลต่อชีวิตของคุณ ทั้งในมิติส่วนตัวและอาชีพ หนึ่ง เพื่อชีวิตที่เติมเต็มและมีความหมาย Fulfillment and Meaning เมื่อคุณทำในสิ่งที่สอดคล้องกับคุณค่าและความปรารถนาที่แท้จริงของคุณ คุณจะรู้สึกถึงความเติมเต็มอย่างลึกซึ้ง ไม่ว่าผลลัพธ์ภายนอกจะเป็นอย่างไร การใช้ชีวิตที่สอดคล้องกับเสียงหัวใจทำให้คุณรู้สึกว่าชีวิตมีความหมาย มีจุดมุ่งหมาย และทุกการกระทำมีความสำคัญ นี่คือความสุขที่ยั่งยืนกว่าการไขว่คว้าหาความสุขจากวัตถุภายนอก สอง เพื่อความสุขที่แท้จริง True Happiness ความสุขที่เกิดจากการทำตามเสียงหัวใจ คือความสุขที่มาจากภายใน เป็นความสุขที่บริสุทธิ์และยั่งยืน เพราะมันไม่ใช่ความสุขที่ถูกสร้างขึ้นมาจากความคาดหวังของคนอื่น หรือสิ่งที่จะต้องพิสูจน์ให้ใครเห็น มันคือความสุขที่แท้จริงของการได้เป็นตัวของตัวเอง และใช้ชีวิตในแบบที่ใจต้องการ สาม เพื่อการเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง Authenticity การทำตามเสียงหัวใจ คือการเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง คุณจะไม่ต้องสวมหน้ากาก ไม่ต้องพยายามเป็นคนอื่นเพื่อเอาใจใคร การใช้ชีวิตอย่างซื่อสัตย์ต่อตนเอง จะนำมาซึ่งความสงบภายใน และความมั่นใจในตนเองที่ไม่มีอะไรมาทดแทนได้ สี่ เพื่อปลดล็อกศักยภาพสูงสุด Unlocking Full Potential เมื่อคุณทำในสิ่งที่หลงใหล และสอดคล้องกับคุณค่าของคุณ คุณจะมีพลังและความมุ่งมั่นอย่างมหาศาล คุณจะทุ่มเทกับสิ่งนั้นอย่างเต็มที่ และผลลัพธ์ที่ได้มักจะเกินความคาดหมาย เพราะคุณกำลังใช้ศักยภาพสูงสุดของตัวเองอย่างเต็มที่ ห้า เพื่อเพิ่มความมั่นใจในตนเอง Self Confidence ทุกครั้งที่คุณเลือกที่จะฟังเสียงหัวใจและลงมือทำตามนั้น คุณกำลังสร้างความเชื่อมั่นในตนเองว่า คุณสามารถพึ่งพาตนเองได้ คุณสามารถตัดสินใจเพื่อตัวเองได้ และคุณคู่ควรกับชีวิตที่คุณปรารถนา ความสำเร็จเล็กๆ น้อยๆ ที่มาจากการทำตามเสียงหัวใจ จะสะสมเป็นความมั่นใจที่แข็งแกร่ง หก เพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นทางจิตใจ Increase resilience เมื่อคุณตัดสินใจทำตามเสียงหัวใจ คุณจะพร้อมที่จะเผชิญกับอุปสรรคและความท้าทายได้ดีมากขึ้น เพราะคุณมีแรงจูงใจภายในที่แข็งแกร่ง และตระหนักว่าเส้นทางนี้คือสิ่งที่คุณเลือกด้วยตัวเอง เจ็ด เพื่อดึงดูดความสัมพันธ์ที่ใช่ Attracting right relationships เมื่อคุณเป็นตัวของตัวเองและใช้ชีวิตตามคุณค่าของคุณ คุณจะดึงดูดผู้คนที่มีความคิดคล้ายกัน ผู้ที่เข้าใจและสนับสนุนคุณเข้ามาในชีวิต ทำให้คุณมีความสัมพันธ์ที่แท้จริงและเติมเต็มมากขึ้น แปด เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่น Inspiring others เมื่อคุณกล้าที่จะทำตามเสียงหัวใจและใช้ชีวิตในแบบของตัวเอง คุณจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นที่อาจกำลังลังเล หรือกลัวที่จะทำตามความฝันของตัวเอง การใช้ชีวิตอย่างกล้าหาญของคุณสามารถจุดประกายให้ผู้อื่นกล้าทำตามบ้าง เก้า เพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นทางจิตใจ Increase resilience เมื่อคุณตัดสินใจทำตามเสียงหัวใจ คุณจะพร้อมที่จะเผชิญกับอุปสรรคและความท้าทายได้ดีมากขึ้น เพราะคุณมีแรงจูงใจภายในที่แข็งแกร่ง และตระหนักว่าเส้นทางนี้คือสิ่งที่คุณเลือกด้วยตัวเอง สิบ เพื่อลดความเสียใจในอนาคต Minimizing future regrets ผู้คนจำนวนมากเสียใจในภายหลังที่ไม่กล้าทำตามความฝัน หรือไม่กล้าใช้ชีวิตในแบบที่ตนเองต้องการ การเลือกที่จะทำตามเสียงหัวใจในวันนี้ จะช่วยให้คุณลดความรู้สึกเสียดายในวันข้างหน้า อุปสรรคและกับดัก ทำไมเราถึงไม่ทำตามเสียงหัวใจ แม้ว่าการทำตามเสียงหัวใจจะมีประโยชน์มหาศาล แต่หลายคนกลับไม่สามารถทำได้ เหตุผลหลักมาจากอุปสรรคและกับดักเหล่านี้ ความกลัว ความกลัวเป็นอุปสรรคที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่ว่าจะเป็นความกลัวความล้มเหลว ความกลัวการถูกตัดสิน ความกลัวการเปลี่ยนแปลง หรือความกลัวที่ไม่เป็นที่ยอมรับ ความคิดหวังของสังคมครอบครัว เราเติบโตมาภายใต้ความคิดหวังที่หลากหลายจากสังคมและครอบครัว ซึ่งบางครั้งก็ขัดแย้งกับความปรารถนาที่แท้จริงของเรา ความคิดของผู้อื่น เรามักให้ความสำคัญกับสิ่งที่ผู้อื่นจะคิด หรือสิ่งที่ผู้อื่นจะพูด ทำให้เราไม่กล้าที่จะแตกต่าง เงินและสถานะ แรงจูงใจจากเงิน สถานะทางสังคม หรือความมั่นคงทางการเงิน สามารถบดบังเสียงหัวใจและทำให้เราเลือกเส้นทางที่ไม่สอดคล้องกับตัวเอง ความไม่มั่นใจในตนเอง การขาดความเชื่อมั่นในศักยภาพของตนเองทำให้เราไม่กล้าที่จะก้าวออกจาก comfort zone และทำตามสิ่งที่ใจต้องการ ความไม่ชัดเจน บางคนอาจไม่รู้ว่าเสียงหัวใจของตัวเองคืออะไร เพราะถูกกลบด้วยเสียงรบกวนจากภายนอกมานาน ความเคยชินและความสบาย การอยู่ในสภาพแวดล้อมที่คุ้นเคย แม้ว่าจะไม่เติมเต็ม แต่ก็รู้สึกปลอดภัยและสบายกว่าการเปลี่ยนแปลง การเปรียบเทียบ การเปรียบเทียบตนเองกับผู้อื่นในโซเชียลมีเดียหรือในชีวิตจริง อาจทำให้เราคิดว่าเส้นทางของคนอื่นดูดีกว่า และพลาดที่จะฟังเสียงของตัวเอง วิธีการฟังและทำตามเสียงหัวใจ การเดินทางภายใน การฟังและทำตามเสียงหัวใจ ไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน แต่เป็นกระบวนการที่ต้องอาศัยการฝึกฝน ความอดทน และความเมตตาต่อตนเอง นี่คือแนวทางปฏิบัติ หนึ่ง. สร้างพื้นที่แห่งความเงียบสงบ Create space for silence ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงรบกวน การหาเวลาอยู่กับความเงียบสงบเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง ลองฝึกสมาธิ ใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติ หรือทำกิจกรรมที่คุณชอบที่ช่วยให้จิตใจสงบ การสร้างพื้นที่นี้ช่วยให้คุณสามารถได้ยินเสียงกระซิบจากภายในของคุณได้ชัดเจนขึ้น สอง. ตั้งคำถามกับตัวเองอย่างลึกซึ้ง Ask deep question อะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับฉันในชีวิต คุณค่าหลัก อะไรคือสิ่งที่ทำให้ฉันรู้สึกมีชีวิตชีวา มีพลัง และเติมเต็ม ความหลงใหล ถ้าฉันไม่ต้องกังวลเรื่องเงินหรือความคิดของผู้อื่น ฉันจะทำอะไร อะไรคือสิ่งที่ฉันเสียใจที่สุดหากไม่ได้ทำในชีวิตนี้ อะไรคือสิ่งที่ฉันอยากให้คนจดจำเกี่ยวกับฉัน คำถามเหล่านี้จะช่วยให้คุณค้นพบความปรารถนาที่แท้จริง สาม. จดบันทึก Journaling การเขียนบันทึกเป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพในการสำรวจความคิดและอารมณ์ของคุณ เขียนทุกอย่างที่อยู่ในใจ ไม่ต้องกังวลเรื่องไวยากรณ์หรือความถูกต้อง ปล่อยให้ความคิดของคุณไหลออกมา การเขียนจะช่วยให้คุณได้ยินเสียงหัวใจของคุณเอง สี่. สังเกตปฏิกิริยาของร่างกาย Notice body sensation เสียงหัวใจมักจะสื่อสารผ่านความรู้สึกทางกายด้วย ลองสังเกตว่าเมื่อคุณกำลังตัดสินใจเรื่องสำคัญ ร่างกายของคุณรู้สึกอย่างไร คุณรู้สึกผ่อนคลาย เบา สบาย หรือตึงเครียด อึดอัด หนักอึ้งไหม ความรู้สึกเหล่านี้เป็นสัญญาณจากสัญชาตญาณของคุณ ห้า เริ่มต้นจากก้าวเล็กๆ Start small ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งใหญ่ในทันที เริ่มต้นจากการทำตามเสียงหัวใจในเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ก่อน เช่น เลือกเสื้อผ้าที่คุณชอบจริงๆ แทนที่จะตามแฟชั่น ลองทำอาหารเมนูที่คุณอยากทำ หรือใช้เวลาทำกิจกรรมที่คุณรักเพียง สิบห้า นาที การเริ่มต้นเล็กๆ สร้างความมั่นใจและโมเมนตัม หก เผชิญหน้ากับความกลัว Confront fear ยอมรับว่าความกลัวเป็นเรื่องปกติ แต่อย่าปล่อยให้มันหยุดคุณ ตั้งคำถามกับความกลัวของคุณว่า สิ่งที่ฉันกลัวที่สุดคืออะไร มันมีโอกาสเกิดขึ้นจริงไหม ถ้ามันเกิดขึ้น ฉันจะรับมือกับมันได้อย่างไร บางครั้งการเผชิญหน้ากับความกลัวอย่างตรงไปตรงมา ก็ทำให้มันเล็กลง เจ็ด หาแรงสนับสนุน Seek support พูดคุยกับเพื่อน ครอบครัว หรือผู้ให้คำปรึกษาที่คุณไว้ใจ แบ่งปันความปรารถนาของคุณ และรับฟังความคิดเห็น การมีผู้สนับสนุนจะช่วยให้คุณรู้สึกไม่โดดเดี่ยว และมีกำลังใจที่จะก้าวต่อไป แปด เรียนรู้ที่จะปล่อยวาง Learn to let go ปล่อยวางความคาดหวังที่ไม่สมจริง ปล่อยวางความคิดของผู้อื่น และปล่อยวางความสมบูรณ์แบบที่ไม่มีอยู่จริง การปล่อยวางช่วยให้คุณมีอิสระที่จะทำตามเสียงหัวใจของคุณ เก้า เฉลิมฉลองความสำเร็จ Celebrate progress ทุกครั้งที่คุณกล้าทำตามเสียงหัวใจ ไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร จงเฉลิมฉลองความกล้าหาญของคุณ การให้รางวัลตัวเองจะช่วยเสริมสร้างพฤติกรรมเชิงบวก และสร้างแรงจูงใจ สิบ อยู่กับปัจจุบันขณะ Stay present การทำตามเสียงหัวใจคือการใช้ชีวิตอย่างมีสติในปัจจุบัน ทำในสิ่งที่สำคัญกับคุณในตอนนี้ ไม่ต้องรอให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบก่อน บทสรุป ชีวิตของคุณ บทเพลงของคุณ ชีวิตของคุณคือบทเพลงที่คุณต้องเป็นผู้แต่งและขับร้องเอง ดังนั้นอย่าให้เสียงรบกวนจากภายนอกมาบดบังทำนองที่แท้จริงจากภายใน การเลือกที่จะทำตามเสียงหัวใจ อาจไม่ใช่เส้นทางที่ง่ายที่สุด แต่เป็นเส้นทางที่นำไปสู่ความสุขที่ยั่งยืน ความเติมเต็มในชีวิต และการเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง จงกล้าที่จะฟัง จงกล้าที่จะเชื่อมั่น และจงกล้าที่จะลงมือทำตามเสียงกระซิบอันลึกซึ้งจากภายในของคุณ เพราะไม่มีใครรู้จักคุณดีเท่าตัวคุณเอง และไม่มีใครสามารถสร้างชีวิตที่คุณปรารถนาได้ดีเท่าตัวคุณเอง ใช้ชีวิตของคุณให้เต็มที่ในแบบฉบับที่เป็นคุณ แล้วคุณจะค้นพบความสุขที่แท้จริงที่รอคอยคุณอยู่เสมอ